Hi 안녕 พบกับ yamyeol official อีกแล้วนะคะ อุ้ยก็คือวันนี้วันที่ <coughs> สิบเจ็ด แล้ว ก็คือเมื่อวานไปหาไบเบิลมาที่ EmQuartier โอ้ยมันดีมาก คือมันดีมากๆจริงๆ คือแบบ สมแล้วที่ที่เราไปคือแบบ จังหวะมันได้จริงก็คือมันตรงกับวันหยุด ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เจอเบิลแล้วเพราะว่า รักต้องเลือกใช่ไหม ก็คือเราเลือกพี่ชาญ ตอนงานดีเซเว่นอ่ะ มันชนกับงานอันนั้นใช่ไหมล่ะ โอ๊ยจะจาม เราก็เลย เออ แล้วก็พอแงี้คือแบบหุย ดวงมัน ดวงเรามันไบเบิลคิดถึงอะไรไบเบิลอยากเจอ เราอะอยากเจอเบิลมากกว่า ก็เลยไปแบบ เออ ไปหาเบิลก็เลยนัดเพื่อนกันไปแบบ <coughs> แล้วก็บรรยากาศงานก็คืองานอโร มันอ่านว่าอโรไหม แบรนด์เขาชื่ออะไร A L O ไบเบิลเป็น Ambassador แล้วตัวมือครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เจอ คิดว่าจะไม่เห็น เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ให้แบบแฟนคลับไปยืนรอบๆ มันแบบมันเกะกะแบบทางเดินของห้างอะไรเงี้ย ก็เลยไปอยู่ที่จุดรวมพล ก็บ่นไปหน่อยนะว่า ไม่ได้เจอหรอกอะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายก็คือ ไปหน้า backdrop เลยค่ะ สู้ชีวิตมาก ไปเจอหน้า backdrop เลย คือแบบเดี๋ยวเอาคลิปบรรยากาศให้ดูวันนี้ก็มาบ่นบ่นก่อน
เออมันไม่ใช่วิ่งขนาดนั้นไง
เอ่อ มันจะมีให้เออแบบมันเป็นร้านกาแฟข้างหน้าใช่ไหม เพื่อนก็เลยแบบไปเสียตังค์ซื้อกาแฟเลยค่ะ ก็เลยแบบ เออได้ได้โซนนั้นแล้วก็แบบ พอพอแบบพอเริ่มงานมันก็คือห้ามไม่ได้ไง เขาก็กั้นที่ไว้ให้โดยโดยเฉพาะของแฟนคลับเงี้ย ก็มีหลายด้อมในการไป แล้วก็เจอเจอหลายคนเลยบางคนก็ไม่รู้จักแต่แต่เขาน่ารักมาก นี่ไปเจอไปเจอคนที่เขาพกเจ้าพีทไป อืมดูมามีมามีดูดี น้องมีหางด้วย โห น่ารักมาก เสียเบ อืมอย่างเงี้ย ก็เลยพา ก็เลยพายายหมวยไปถ่ายด้วย คิดถึง แล้วก็จังหวะนั้นอะการบอกว่าเขาจะมาแล้วเขาจะมาแล้ว เราก็เลยบอก ตั้งกล้องรอแล้วไม่รู้ล่ะ มาไม่มา ก็เลยได้ช็อตนี้ ไม่ค่อยเนี่ยอันเนี้ย ไหนวะเอาโอเค ขอโทษค่ะ เนี่ยเนี่ย โอ้ยช็อตที่ว่าเดินไปงานอ่ะ อื ได้ยังทำได้อย่างเงี้ย ยังก็เลยแบบเอ้ยพอพอแรกตรงนี้แล้วก็แบบพอเริ่มงานใช่ไหมเราก็เลย มุดไปหาเพื่อนก็เลยได้ ก็เลยไปเจอเบิร์นโอ้โหตายไปเลยครับ เจออย่างงี้ก็ตายไปเลยสิครับอย่างเงี้ย แล้วก็เจอพี่ซีซีพฤกษ์ แล้วก็เออ เจอหลายคนอ่ะไม่รู้ บางคนเราก็ไม่รู้จักเท่าไหร่ แต่บรรยากาศให้ดูรอบๆงานก็คือแบบดีมากแล้วก็ คิดว่าเวเหมือนเขาไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครแจกอ่ะ เยมก็เลยได้มาแค่นี้ เอ่อแล้วก็แยมวิ่งไปให้มาแยมวิ่งไปเอาให้มามีอีกอันหนึ่ง ได้โคลานค่ะมี <laughs> ได้จะมีโคลาน น่ารักเนาะมีเนาะ แล้วก็ไปเจอมันจะมีที่คลิปแยมลงมามีอาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ แต่เลยแต่ก็เขาไปยืนข้างอะหมีแยมตัดออกไม่ได้ แยมไม่สามารถ ลบออกได้แยมไม่เก่งขนาดนั้นมามีแยม แยมขออภัยนิดนึงนะคะ แต่ก็แบบรักแบบ ทั้งรักทั้งหยุ่มหัว เฮ้ยอย่างเงี้ย อืมมาประมาณนี้ดีกว่า เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นงานคอนพี่ชายอนแล้ว ทำไมเราต้องเลือกกันเนาะเราก็ไปให้หมดเลยเราชอบใครเราก็ไปให้หมดเลยเนาะมีเนาะไม่ต้องเป็นรักต้องเลือก เอ่อพอเสร็จของพี่ชานเสร็จ ยี่สิบห้าอีกอาทิตย์หน้าเป็นงานเบิ้ลต่อเมอรินดา เออน่าจะไม่ได้ยังไม่มีตังค์ซื้อยังก็ไม่อยากรบกวนหมามีเท่าไหร่ ถึงจะรบกวนมากเลยก็เถอะ เออยังไม่น่าจะลุ้น แต่ก็ใจแบบเอ้ยขอสักห้า ห้าร้อยหรือยังไงดีแต่ก็ไม่อยาก กลัวมันไม่ได้อยู่แล้วแหละดวงมันไม่ได้ขนาดนั้นหรอกไม่อาจเราไม่ได้เป็นสามสิบผู้โชคดีหรอกก็เลยไม่ ไม่ลุ้นดีกว่าไปงาน เพราะว่าเราไม่ได้ลางานด้วยไงถ้ามันถ้ามันสมมุติมันได้สี่ มันก็คงลงทะเบียนไม่ทันเพราะเราเลิกงานบ่ายสามงานมันเริ่มสี่โมงเขาต้องเริ่มลงทะเบียนแต่บ่ายสอง ก็อาจจะไม่ได้ซื้อ <coughs> ก็เลยไปรอบๆงานอาจจะ อาจจะได้บรรยากาศหรือไม่ก็ต้องไปรอลุ้นในการสู้ชีวิตเพราะว่าเลิกงานบ่ายสาม เบิ้ลครับรักแยมหน่อยนะขอเห็นสักนิดนึงไล่ผมไกลๆเดี๋ยวแยมซูมไปให้เอง ไปดูรอบงานได้นะคะงานจัดที่สแควร์วันสยามนะคะ น่าจะใช่นะเพราะเราถามมาเขาบอกว่าพี่สยามสแควร์วัน แยมจะนั่ง บี ที เอส บึ่งรีบไปเลยค่ะแยมจะตั้มไปให้ทันนะเบิ้ลนะ โอเค มาประมาณนี้ค่ะ bye bye เดี๋ยวต้องเตรียมตัว หาชุดหาชุดหา giveaway ไปหาพี่ชันยอนต่อ โอเคมาประมาณนี้ค่ะ bye bye รักนะคะบายเบิร์นโอ้ยเออลืมอวดได้รูปรวมพลด้วย คือแบบ โอ้ยอย่างเงี้ยไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนั้นแล้วก็ไปเบิ้ลลง story ด้วย เอ้ยไม่ใช่ลง story สิลง story เนี่ยเออเขาแชร์จาก อีค่ายนั้น <laughs> อีค่ายนั้นพอละ เออแล้วก็เบิ้ลตัด เบิ้ลตัดคลิปลงเอ่อทวิตเตอร์ แค่เห็นก็ดีใจแล้วแค่ติดอะแค่ติดเซ็กซี่วีก็ดีใจแล้วอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมนี่นี่นี่แกงเรา โอ้ยมันรักแกอย่างเงี้ย ไหนนะแล้วก็ไปเจอ พอส่งเบิ้ลเสร็จใช่ไหมเบิ้ลกลับไปเสร็จอย่างเงี้ย นี่อยากจะสั่งกรอบเลยมันน่ามันดีตอนได้คานิว่าว่าชัดแล้วนะไองานนี้ชัดมาก งานนี้ชัดกว่าถือว่าชัดกว่า เหมือนบนข่าวออร่ามากอย่างเงี้ย รักนะคะอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะทำกรอบเลยไบเบิลครับ แล้วก็ เหมือนเออไปเจอใครไม่รู้แล้วเขาแล้วน้องเขาน่ารักมากน้องเขาอายุยี่สิบสองผู้จัดการบอกว่าเออ ถ่ายได้นะครับถ้าซีรีส์ออนอาจจะไม่ได้ถ่ายอืมขิงแล้วหนึ่ง พี่เขาชื่อพี่แกรน ขนาดว่าแกรนแกรนแหละ พี่พระน้องเรายี่สิบสามน้องเขาน้องเขายี่สิบสอง น่ารักมากอย่างเงี้ย แต่ไม่ค่อยโดนตกแต่ก็น้องเขาน่ารักเลยเออก็ไปเจอไปเจอวาสนาผู้ใดนอพี่ปาร์คเมโลดี้ อันนี้คือแบบ เธออันนี้วาสนาผู้ใดนอก็เลยแบบพี่ปาร์คคะขอถ่ายรูปหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่กับพี่บิวทำไมไม่กล้าขนาดนี้เนาะอันนี้คือแบบ แยมพุ่งมาเลยค่ะ ก็เลยบอกพี่ปาร์คขอถ่ายรูปหน่อยอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายรู้ไงคะ พอพอแบบแก๊งเราไปใช่ไหมเขาก็เห็นแบบคนรู้จักเขาก็เดินเดินมาขอถ่ายรูป ขอคนแรกได้ถ่ายคนสุดท้ายผู้จัดการเกือบไม่ให้ถ่ายแล้วผู้จัดการบอกว่าน้องมีประชุมต่อ นี่ก็บอกพี่ปาร์คเราหน่อยพี่ปาร์คขอถ่ายรูปหน่อยก็เลยได้ น่ารักพี่เขาน่ารักมาก พี่บิวน้องคออย่างนี้ได้ไหม น้องคออย่างนี้บ้างได้ไหม น้องคออย่างนี้บ้าง พี่บิวไปเบิร์น เฮ้ย ใครอยากได้ moment อย่างนี้บ้าง ไบเบิ้ลลง story อะไรครับ อ๋อโร ไบเบิ้ลอันนี้นะคะ ใครสนใจชุดออกกำลังกายไปหาแบรนด์นี้ได้เนาะ โอเค ประมาณนี้ ไปแล้วครับ ต้องเตรียมตัวไปตื่นพรุ่งนี้ไปอีก สิ่งที่แบบไปให้สุดปีนี้บอกแล้วไปให้สุด พี่วิว มีงานอะไรอีกประกาศมาเลยเลยค่ะ ก็คือแบบตอนนี้ก็คือรอแค่บ้านเบประกาศเรื่องเออบริจาคโลหิตอะ นี่คือแบบมัน มันจะสิ้นเดือนอีกแล้วนะ มันวันที่สิบเจ็ดสิบแปดแล้วนะ อีกไม่กี่อาทิตย์เองนะ มันจะสิ้นเดือนแล้ว คือเดือนนี้ไม่มีหรอ เดือนหน้าใช่ไหม เดือนหน้าจะได้แบบ เลื่อนพักร้อน เพราะมันเหลือพักร้อนวันสองวันใช่ปะ ถ้าเดือนนี้ไม่มีเราก็ต้องยกไปใช้เดือนหน้า รีบประกาศได้ไหมคะ ขอสักอาทิตย์หนึ่งแล้วจะได้เตรียมตัวเนาะค่ะ เฮ้ย โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไปดูบรรยากาศเบิ้ลกัน น่ารักมาก นี่คือแบบได้ใกล้ ได้ใกล้มากจริงๆ ขอบคุณดวง ไม่ถูกหวย แต่ว่าได้กับเบิ้ลก็คือสุดยอดแล้ว lucky ถือว่าเป็น lucky fan ได้ไหม โอเคค่ะ บ๊ายบาย งานอยู่นู่นเลย ซึ่งมองไม่เห็น และจุดรวมพลอยู่ตรงนี้ My God ทำไมอ่ะ เนาะ ตรงนั้นเราอยู่ตรงนั้นได้ไหมวะ ไม่มีที่ให้ยืนเลย แล้วเราก็เลยต้องไปอยู่ที่รวมพล แต่รวมพลก็คือมองไม่เห็นเลยนะ My God แต่ ขอให้เบิ้ลเดินมาบ่อยๆ เดินจากลงจากบันไดเลื่อนแล้วก็มานี่เลยก็ได้นะ ยืนไม่ได้ บาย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 ค่ะไม่ไม่บันแล้วบายบายรักรักนะคะ บายบาย นี่ไงหนู โอ้โห โอ้ย ว้ายหล่อมาก อุ้ยดูเขาด้วยมัน อย่าหยุ่มกันสิ อุ้ย ที่แรงมาก
โอ้โห
ไม่เอาเลยบันไดสองสองขั้น
ไม่แล้วมันฉันอยู่ไหนฉันหามันฉันไม่เห็น
แล้วประเด็นคือกูอยู่บันไดใกล้ไหม
อันนี้คือใคร
แทรก
เป็นเหรอ
เอ้า
อ๋อนั่นไงเปิ้ล
เหรอ
พี่กัดมา
ตามฉันขอโทษนะ อุ้ยที่ไม่ได้จับมือพี่ปอนอะ ตบเลย เสียดาย พี่ปอนมาไหนละ
ไม่ได้พกยาดมมาด้วยอย่าเพิ่งเป็นไร
มือฉันสั่นว่ะ
พี่กาดงอนพี่กาดงอนพี่กาดงอนพี่ งอน พี่โป่งไม่เล่นด้วย
อยู่กับพี่ตั้งแต่เช้า
ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนคุยกับเมื่อกี้เมื่อกี้เล่นเมื่อกี้เล่น หรอ
อย่ายิ้มอย่ามายิ้มนะ พี่กาดอย่ามายิ้มนะ โป่งแล้ว
กล้องไม่สวย สัมภาษณ์อยู่ ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
อยากเอามันกลับมา
แรงเนอะแรงเนอะ เธออยู่เฉยๆเธอมือจะสั่น
ไอ้ตอนเนื้อก็อยากดูแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ทาง
อืม น้องครับ น่ารักมากเลย
เราหมุนยาวมากเลยนะ
จริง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  โอ้ยน่ารักซูมไม่ได้ เครียด บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
รอเฟิร์สมาก่อนเดี๋ยวรอเฟิร์สก่อน ถ้าไม่ใส่เกมบอลมาก็ดีเท่าไหร่แล้ว
ได้หรอ
ได้
หล่อจังเลย ลูกใครอ่ะ
ลูกหนูค่ะ
มาจ๋า น้องเฟิร์สฉลองรัฐค่ะทุกคน จะแผลผ่าข้อเลยดิ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวแม่เอาป้ายให้นะ
อยู่ในร้าน ร้านไหนตรงไหน
ร้านไหน เธอเขาบังฉันมือเธอบังฉัน
ใช่บัง ฉันขอโทษแต่ฉันก็ไม่เห็นลูกฉัน
แป๊บนึงนะ
นี่ไงโชว์เลย
ฉันต้องสูงแล้ว
พี่ก็พี่ก็มาถามว่าเอาอีกปะ ถ้าไปให้บอกยอดมาไอ้เหี้ยเอาไงเอาไง
เธอเขาบังฉันนะฉันมองไม่เห็นลูกอ่ะ
นี่ไงเธอมันเห็นแล้ว
เอาอีกสักสองใบไหมสักสองใบไหมก็กูใบหนึ่งกูใบหนึ่ง
เธอกว่าจะถึงนี่มันจะกี่โมงเนี่ย โหพี่ยืนบังหนูมาก
มาแล้ว
พอมาแล้วหนู
พี่ซีบอกว่ามาเหรอ
มาวากมาเหรอ เราบอกว่าเรามาก่อนเธอ เนี่ยน้องคนนั้นนะเรียกเขามาก่อนไหม
ไปคนเมื่อกี้
ที่เขามา ฉันว่าเบิ้ล
พี่ซีไม่ใช่เทียนพรรษาทำไมรอได้อะคะ
โอ้โหใส่มาเต็ม
เฮ้ยน่ารักมากเลย น่ารักมาก
น่ารักจริง ถ่ายเลยถ่ายเลยฉันไม่ถ่ายแล้ว
ฉันขอโทษ
บายบาย บายบายค่ะบายบาย พระเจ้าสององค์เจอกันว่ะ เป็นการทดสอบของพระเจ้า พระเจ้าค่ะพระเจ้า
เออวางเลยอ่ะ
ย้ายที่ทำไมเรา หล่อนะไม่ใช่พี่พี่พี่เลี้ยงก็หล่อนะวันเนี้ย วันเนี้ยพี่เลี้ยงก็หล่อ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
ไบเบิ้ลหล่อมาก ไบเบิ้ลหล่อมากค่ะ หล่อเหมือนกันค่ะหล่อมากค่ะหล่อมากพี่ซีก็หล่อมาก
โลกมาก เธอแล้วมึงฉันได้
เธอได้เปล่า
ฟังอะไรตอนนี้
เธอได้เปล่า
ถ่ายให้เร็วนะมือฉันสั่นแบบ เธอดู
เธอได้เปล่า
อ่ะเอา
พี่บ้านหล่อมาก พี่บ้าน พี่บ้านหล่อมาก มือฉันสั่นมากเลย บายบาย บายบายค่ะบาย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 ค่ะบายบายค่ะ บายบาย
เอาแล้วคนนี้แทนทาง
เออเราเอาอีกไหมเราอีกไหมเอาอีกไหม พี่บอลหนูเอาอีกรอบหนูเอาอีกรอบพี่ชี แกล้งน้อง โอ้โอ้โอ้ พี่บอลพี่บอลไม่ถึงอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายไว้
หักเลยเหรอ
หักเลย
พี่บอล พี่บอล นะ เขาจับหนูไว้นะ พี่อยาก พี่อยากพี่บอกว่าหนูโกหก
โอ้ย พี่บอลค่ะบ๊ายบายเอ้ย บายบาย บายบาย บายบายครับ ไปเบิ้ล ไปเบิ้ลไปแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอ ไปเบิ้ลอย่าเพิ่งกลับ ไปเบิ้ลครับ ไปเบิ้ลครับไปเบิ้ล โอ้ยยังไม่ได้รับปากเลย พี่พี่มานี่เลย ไปเบิ้ลครับ ไปเบิ้ลตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม ไปเบิ้ลตรงนี้ ไปเบิ้ลครับไปเบิ้ลเรามาก เอ้ย พี่ดาดิ โอ้ยไปเบิ้ลครับไปเบิ้ลหล่อมากคิดถึงนะคะ ไปเบิ้ล เธอฉันไม่ได้ถ่ายรูปเลย ขอว่าใจหน่อยโอ้ย ไปบ้านค่ะขอหัวใจหน่อยพี่เบิ้ลขอหัวใจหน่อย โอ้ย ขอยืนนะคะ โอ้ย ตื่นเต้น บายบาย มาอย่าบัง บายบายครับ บายบายครับ ไม่รู้แต่รู้เลยรู้รู้ไม่เจอพี่บายบายนะคะ บายบายครับ บาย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 ค่ะ กลับบ้านปลอดภัยนะคะ บาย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  I love you.
Trouble is a friend, but trouble is a foe. Oh, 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 oh. My world. Can I call you my own and can I call you my lover? Can I call you my everything? You're the only one who runs my world.